มันจะไม่ดื้อ เฮ้ยเจแม่งเอาเรื่องเลยวะ
โอ้ตาย
เออเจสุดยอด นี
สวย่
โอ้โหมาอยู่เก่งเก่งไม่ต้อง เก่ง เอาเลย อย่าโซน
สวยงาม เนี่ยเอาเรื่องวะล่ะ
นี่โอ้พี่พี่พี่อยากฆ่าไอ้กัดว่ะขอฆ่าไปด่าที มีหวานป่ะตรงเนี้ยมีหวานป่ะหวานให้หน่อยดิ เออล้านเจ็ดเลยกู
โอ้อะไรวะ
ปักวอดน้อย
ไม่ไหว บ้าบ้านมาบ้าบ้านมากูจะตายแล้วเนี่ย โอ้โดนไฟช็อต เจโดนไฟช็อตตายไปแล้ว จังหวะไฟจังหวะไฟมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว โอ
โอ้พี่เพียว้ลาด
ยลาดอีกแล้ว กูฆ่าเอง
พี่เพียวหยุดนะ
กูฆ่าเองทุ่มโอ้ย
โอ้
เฮ้ยมันเข้าไปแทงแล้วฆ่ามัน
เจได้เลยเจ
โอ้ได้อีกแล้วโอ
โอ้ตายโอ้อีก้แล้ว
ย
<laughs> อะไรเจ๊
กัน เสือกเลย เฮ้ยหมูยอ
อ้าวไอ้เจ๊หาย โอ้พี่เพียวอีกแล้วเว้ย
ลาดไปทีหนึ่ง
โอ้โหกูมาไม่ทันอีกแล้ว
อ่อนว่ะ ทำไมมันวางได้สองอันเนี่ย
อันนั้นเป็นเมฆ พี่เพียวล่อไว้
พี่เพียวพี่เพียวสวยพี่เพียวสวยตาย
พี่เพียววาง
ไอ้สัสตีมัน
โหยหาความรักความเมตตา
กูจะวีไปทำไม เฮ้ยหน้าหน้าค่ายกัดอ่ะ
เอ้ยเจ๊
พี่ขอไอ้กัดเอ้ยเจรัก ไปแล้ว
โอ้ เข้าในป้อมสวย ซีซีมันหนานะ
โอ้โหตายห่าตายห่าเฮ้ยสวยด้วยนะมีการสวยด้วยเอ้ยมึงก็ตายมึงก็ตาย
สวย
เออ เอ ที เอ็ม การมาแล้วเนี่ย
น้ำมันชัด
เอ้ยลาดไม่ทัน เอ ที เอ็ม การวิ่งไปนู่นแล้ว
ๆพี่เพียวปากวอด
แม่ง ขายการเกิดกู
หลังเกมพี่จะไม่มีประโยชน์เว้ย
อืม
ผมกะไว้ละ แล้ววิกเตอร์มันจะแรงกว่าเอ้ย
โอ้ยกูกูโดนอะไร
อยู่ทำไม เออสวยสวย
แหมช่วยทำภาพอย่าให้มาลาดเก่งคุยกับพี่ก่อนเก่ง
ไม่รู้
ลาดเก่งลาดเก่ง
เอ้ยจีนจีนผมขอนะจีนจีนจีน
ลาดเก่ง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 เร็วลาดเก่ง ลาดเก่งเร็วลาดเก่งลาดเก่งเอ้ยลาดเก่งเร็วลาดเก่งตูมตูมตูม ปวดแดง
ไปแล้วเออสวยเจเจสวย
พี่ได้คิวอีกแล้วอ๋อ
โอ้โหอะไรวะ
โอ้ไปตายโอ้ยเอ้ยลัดมันลัดมันตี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 ลัดลัดลัดอีกคนลัดอีกคนโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ บอกเลยพี่มีแผนอยู่
พี่เดียวมี teleport นี่หว่า
พี่เพียวถ้าพี่ได้ผมขอ ถ้าพี่เก่งได้ผมก็ขอ
Backdoor เลย backdoor เลย
ไอ้เหี้ยเหี้ย
เอ้ยได้คิว ไอ้เหี้ยอยากอ้าวกลับมากลับมา โอ้
ไปแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย
ตันตันกูยอมตาย
แม่งได้คืน แม่งได้คืน
ยอมตาย
โอ้มึงรีบวิ่งไปฆ่ามัน
อ่ามันอยู่หลังมันอยู่หลัง
สวย เจดันป้อมอยากแพ้
โอ้ยโอ้ยมันเอาผม
โอ้กูตาย กูตายโอ้ย เอ้ย
ตีป้อมดิตีป้อมดิตีป้อมดิ
เจรัต
ตีป้อมเจเจตีป้อมชินชินยิงป้อมชิน ชินยิงป้อม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ย
โอ้ ตีเดียวตีเดียว
โอ้ยดี damage แรง
ไปเดียว